ธุรกิจติดขัดลงทุนไม่เจริญก้าวหน้า ลองบูชาวัตถุมงคล รุ่นเจริญก้าวหน้าหลวงพ่อพัดลองดูสิครับ
อ่ะสวัสดีครับผมผมประสิทธิ์อินดี้นะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการนะครับแกะกล่องส่องพระนั่นเองวันนี้ผมมีวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งที่มาแรงมากๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดเป็นน้องใหม่มาแรงนะทำไมถึงว่าน้องใหม่มาแรงนี่นะครับเพิ่งปลุกเสกกันหยกหยกเลยปลุกเสกกันเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับแล้วนะครับวัตถุมงคลนั้นก็ได้มาอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูวัตถุมงคลในความสวยในความแรงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธานะถ้านะครับเราชอบเราค่อยบูชาแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับน้องเน็ตนะครับเน็ตกาแฟเนาะอ่าหรือว่าอ่ะนักร้องที่อ่าศรัทธาในเรื่องของวัตถุมงคลในวงการพระใหม่เขาได้เอาไปแบ่งปันนะครับรุ่นเนื้อเนี่ยนะครับในการไลฟ์สดเนี่ยวันแรกนะครับไลฟ์สดจบไปที่ราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อหนึ่งลุ้นเลยทีเดียวนะมาแรงมากๆแต่วันนี้ผมเอาของจริงมาให้ดูนะสไลด์ให้ดูนะอันดับแรกดูภาพกราฟิกไปก่อนนะครับถ่ายภาพให้ดูอย่างสวยๆนี่นะครับอีกเหรียญหนึ่งเหรียญอันดับแรกเลยที่อยากจะเอามาโชว์นะเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเงินซาตินแถมยกลังนะดูหน้าหลวงพ่อนะครับดูหน้าหลวงพ่อดูโดยรวมนะครับอ่านี่นะครับสวยงามจริงๆนะครับเป็นเอกลักษณ์มองแล้วไม่ค่อยที่จะเหมือนใครอ่าสังเกตดูไหมครับว่าบางรุ่นนะภาพออกมาสวยเหรียญออกมาสวยขนาดไหนนะครับแต่นะความแรงมันวัดกันไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันอยู่ที่ความศรัทธาอยู่ที่ บารมีนะอยู่ที่วัตถุมงคลแต่ละเหรียญแล้วแหละนะนี่ดูด้านหลังนะครับด้านหลังของรุ่นนี้ ด้านหลังของรุ่นนี้เป็นไก่เฝ้าขุมทรัพย์อยู่นะมีสมบัติเต็มไปหมดเลยนะครับไก่อ่าไก่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าความหมายของไก่คืออะไรนะแล้วก็มียันของหลวงพ่อนะสวยงามมากๆรุ่นนี้นี่นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเป็นเหรียญที่สร้างน้อยนะนี่เหรียญนี้นะครับนี่เลยโอ้โหสวยมากๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นเนื้อทองคำนะเป็นเนื้อทองคำลงยาสร้างแค่จำนวนเก้าเหรียญเท่านั้นนะสร้างแค่เก้าเหรียญเท่านั้นนะครับสร้างน้อยมากนะก็ส่วนมากก็จะมีคนที่ กำลังทรัพย์เยอะๆนะครับได้จับจองมาเป็นเจ้าของนะไม่ว่าจะเป็นเลข number สองอยู่กับ คนชื่อเฟิร์สนะครับเป็นคนชื่อเฟิร์สอยู่กับน้องเติ้ลนะครับอยู่กับน้องเฟรมนะหลายๆท่านนะครับที่ได้บูชาเหรียญเนื้อทองนี้และที่สำคัญใครที่งบน้อยที่กำลังดูผมอยู่ตอนนี้แน่นอนครับเหรียญทองคำเหรียญนี้ครับ นี่เลยนะเหรียญนี้มีอยู่ในรายการรุ่นเนื้อรุ่นนี้สร้างแค่หนึ่งร้อยห้าสิบลังเท่านั้นผู้สร้างได้สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ได้เขียนเศษกระดาษเขียนว่าทองคำแล้วก็เซ็นชื่อผู้สร้างไว้ทั้งหมดสามรายชื่อปลอมแปลงยากนะครับเอาเข้าไปในซีลลุ้นเนื้อ มีหนึ่งเหรียญนะครับถ้าใครเปิดได้นี้นะครับผู้สร้างรับคืนในราคาหลายหมื่นบาทนะใครที่ได้กับผมไปแล้วเปิดเจอนะครับกระดาษแผ่นนี้ทักผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปเอาเหรียญทองคำนั้นมานะ สุดๆจริงๆนะครับรุ่นนี้เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองคำที่แบบ ตอกตอกเลขเก้าไว้ด้วยนะโอ้โหมงคลจริงๆโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับอ่ะโอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาดู เนื้อกันต่อเลยนะ นี่นะครับเป็นเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำแท้เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับสร้างแค่สิบเก้าเหรียญเท่านั้น สิบเก้าเหรียญเท่านั้นมีหลายคนนะครับอยากจะเป็นเจ้าของนะอยู่กับผมเหรียญหนึ่งนะครับอยู่กับผมเหรียญหนึ่งเหรียญนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็หลายหลายเหรียญนะครับเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูนะครับเอาลงมาให้ดูตามนี้เลยแล้วผมจะทำการแกะให้ดูด้วยนะครับผมมีทั้งเป็นลุ้นเนื้อนะครับที่บอกว่าลุ้นเนื้อทองคำนะนะมีทั้งลุ้นเนื้อซีลเดิมนะครับเอาไปลุ้นเองนะแต่ถ้าใครเปิดเจอเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะแต่นะครับจะได้เหรียญไหนก็ตามนะครับเพราะว่าผมเอามาแบ่งปันแบบ พี่น้องนะครับแบบพี่น้องได้ไปก็คุ้มค่าแล้วได้วัตถุมงคลดีๆพิธีดีๆนี่นะครับพิธีกรรมนะครับที่ผมสไลด์ให้ดูเป็นพิธีกรรมการปลุกเสกนี่หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมท่านปลุกเสกอยู่นะในวันที่สิบสองนะเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะถึงว่าจะเป็นช่วงโควิดนะครับแต่ก็ วันนี้นะครับอาจจะเป็นวันที่พระ ทางวัดนะครับปลุกเสกรุ่นสุดท้ายนะเพราะว่าวันที่สิบสามนะครับก็จะทำการประกาศปิดนะครับปิดวัดปิดพิธีกรรมการปลุกเสกนะไม่ให้มีกรรมกิจกรรมที่ ศูนย์รวมเยอะๆเพราะว่าเสี่ยงต่อการติด โรคภัยไข้เจ็บเนาะเป็นการ save ตัวเองนะครับแล้วก็ save หลวงพ่อด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดลุ้นเนื้อให้ดูนะเดี๋ยวผมจะเปิดลุ้นเนื้อให้ดูนี่นะครับแต่ละเหรียญอ่าสวยงามมากๆพิธีดีนะโอเคนะครับ ครับเป็นไงบ้างนะครับทุกคนทุกท่านได้ดูผมเปิดลุ้นเนื้อแต่ละกล่องไปแล้วนะโหพลาดเลยนะครับผมเปิดยังไม่เจอเนื้อทองคำนะเนื้อทองคำอาจจะอยู่ในลุ้นที่ผมเหลืออยู่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครดูแล้วนะครับอยากจะได้เหรียญที่ผมเปิดก็ลองนะครับทักมาคุยกันเล่นนะครับรู้จักกันทำความรู้จักกันสนิทสนมกันได้นะครับยินดีผมเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายนะครับไม่หยิ่งพร้อมที่จะแบ่งปันนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ใน เขาเรียกว่าวงการพระเครื่องใหม่เนาะอ่าเป็นน้องใหม่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับฝากในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยก็ใครนะครับมี สิ่งแนะนำสิ่งดีๆนะครับก็แนะนำผมได้เนาะวาจาใดนะครับสิ่งที่ผมพูดอาจจะมีการผิด หรือว่าบกพร่องไปด้วยนะแต่ยังไงก็ตามนะครับทั้งที่ผมตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยแต่สิ่งที่ผมทำขึ้นมานะครับผมหวังว่านะครับจะเกิดประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยต่อหลายๆคนนะครับเพื่อที่จะได้ศึกษาเรียนรู้วัตถุมงคลใหม่ๆในเมืองไทย มีหลายเกจินะครับหลายอาจารย์นะครับก็จะจะเอามาให้ทุกคนได้ดูได้รับชมกันต่อไปอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะกดแชร์ก็ได้นะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อเตือนทุกการรับชมนะครับส่วนช่องทางการติดต่อผมก็ตาม ด้านคลิปเลยนะครับใต้คลิปเอ่ยเนาะอ่ะโอเคสำหรับผมประสิทธิ์ดีนะครับวันนี้กับเหรียญรุ่น เจริญก้าวหน้านะใครที่มีขอให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าต่อไป นะเจริญก้าวหน้าไม่มีการถอยหลังนะหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองนะหยิบจับได้ก้าวเดินไปแล้วคนเรานะครับพอเดินไปแล้วนะครับ อย่าถอยหลังนะถ้าเราท้อมากๆขอให้ถอยหลังมาแค่หนึ่ง สอง สาม เก้าพอแล้วมองดูตัวเอง ในสิ่งที่ผ่านมานะว่ามีอะไรบกพร่องบ้างมีสิ่งไหนที่เราขาดหายบ้างนะอาจจะถอยหลังมาเพื่อที่จะให้กำลังใจตัวเองนะกำลังจะกำลังกำลังใจจากตัวเองนี่สำคัญที่สุดนะครับอ่าแล้วต่อไปก็สู้ต่อก้าวต่อเหมือนเหรียญรุ่นเจริญก้าวหน้าสำหรับผมประสิทธิ์ดีวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม